เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 18 เมษายน 2565 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเช้าวันนี้ เปิดโฉมกัปตันทีมชาติไทยล่าเหรียญทองซีเกม แฟนช้างศึกว่ายังไงถ้าเป็นคนนี้ โดยกันนี้จากประสบการณ์ทั้งระดับสูงของเมืองไทย และก็ผ่านประสบการณ์ทีมในลีกสูงสุดของทางเบลเยียม และก็ญี่ปุ่นมาแล้ว พร้อมทั้งเป็นผู้อาวุโสสูงสุดภายในทีมชาติไทยชุดนี้ คาดการณ์กันว่ากวิน ธรรมจนันท์นายด่านจากการท่าเรือ FC น่าจะได้รับโอกาสสวมปลอกแขนกัปตันทีมนำทัพช้างศึกเดินลงสู่สนามการแข่งขันฟุตบอลชายซีเกมที่ประเทศเวียดนามในครั้งนี้ ซึ่งในด่านเจ้าของฉายากวินบินได้ ผ่านการคว้าแชมป์รายการนี้มาแล้วเมื่อปี 2013 เขาอยู่ในขุมกำลังชุดเดียวกับทางชนาธิปสงกสิน กฤษทวีการ ธีรทรบุญมาทัน นฤบดินทร์วีรัพวัฒโนดม ธิติพันธ์พ่วงจันทร์ ธนบูลเกษารัตน์ และก็ชาริชปุย โดยเป้าหมายเดียวของทัพช้างศึกในศึกซีเกมปี 2022 นี้ คือการคว้าเหรียญทองสารเดียวเท่านั้น เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะ กัปตันช้างศึกมาซะแล้ว รู้สึกว่าจะเป็นกวินบินได้คนนี้นั่นเองนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ไทยจารึกประวัติศาสตร์ใหม่เวทีเอเชียที่เวียดนาม โดยงานนี้มงคลชัยเพชรศรีและก็ภัทรพงศ์กิจสถิต2เป่าไทยจารึกชื่อบนเวทีเอเชียที่ประเทศเวียดนาม โดยมงคลชัยเพชรศรีผู้ตัดสินระดับฟีฟ่าอีไรและก็ภัทรพงศ์กิจสถิตผู้ช่วยผู้ตัดสินระดับฟีฟ่าอีไรทำหน้าที่ในการแข่งขันฟุตบอล AFC Champions League ในฤดูกาล 2022 รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม H โซนตะวันออก โดยคู่ระหว่างฮองอัญญาลายจากเวียดนาม พบโยโกฮาม่าเอฟมารินอสจากญี่ปุ่น วันที่ 16 เมษายน ณ ประเทศเวียดนาม ผลปรากฏว่าโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเอาชนะฮองอัญญาลายไปได้ 2-1 สำหรับทางมงคลเพชรศรีได้รับโอกาสทำหน้าที่ผู้ตัดสินในศึกชิงแชมป์สโมสรเอเชียมาอย่างต่อเนื่องเลยนะนับตั้งแต่ฤดูกาล 2021 จนถึงปัจจุบัน โดยทีมงานผู้ตัดสินไทยทั้ง 3 คนจะทำหน้าที่ในช่วงระหว่างวันที่ 16 เมษายน ถึง 1 พฤษภาคม ซึ่งทาง AFC นั้นจะมีการเก็บคะแนนในการทำหน้าที่ก่อนจะประเมิน เพื่อจะคัดเลือกทำหน้าที่ในการแข่งขันฟุตบอล AFC Champions League รอบน็อกเอาท์กันต่อไปในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันละกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ ความรู้สึกแฟนบอลอาเซียนและก็เวียดนาม หลังเห็นอันดับแรงกิ้งฟีฟ่าล่าสุดของทีมชาติไทยในครั้งนี้ หลังมีการประกาศอันดับแรงกิ้งฟีฟ่าฟุตซอลล่าสุด ปรากฏว่าทีมชาติไทยรั้งอันดับที่ 21 ของโลก อันดับ 3 ของเอเชีย เป็นรองเพียงแค่อิหร่านและก็ญี่ปุ่นเท่านั้น พร้อมกับยึดตำแหน่งเจ้าอาเซียนอย่างเหนียวแน่น โดยกันนี้เรามาดูคอมเมนต์แฟนบอลกันดีกว่าว่าเขาจะมีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรกันบ้าง เริ่มจากหนึ่งกันก่อนครับกันไทยแลนด์คือความภาคภูมิใจของอาเซียน สมควรแล้วที่พวกเขาจะเป็นท็อปเอเชีย คอมเมนต์ต่อมาไทยแลนด์คือทีมระดับโลกอย่างปฏิเสธไม่ได้ คู่แข่งที่เผชิญหน้าจะเอาชนะพวกเขาไม่ใช่เรื่องง่ายนะ คอมเมนต์ต่อมาไทยแลนด์และอินโดนีเซียคือท็อปอาเซียนของจริง คอมเมนต์ต่อมาอินโดนีเซียมีโอกาสที่จะแซงเวียดนามนะ คอมเมนต์ต่อมาไทยแลนด์คือความภาคภูมิใจของอาเซียนที่จะไปแสดงศักยภาพบนเวทีโลก คอมเมนต์ต่อมา ว้าว ทีมเมียนมาของเราเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว และผลงานของพวกเขาน่าเหลือเชื่อบวก3แต้มเลยนะ คอมเมนต์ต่อมา อินโดนีเซียยิ่งใหญ่กว่าเวียดนามจริงๆ ขอเชียร์อินโดนำหน้าเวียดนามเร็วนี้ในการจัดอันดับฟุตซอลโลก คอมเมนต์ต่อมา อินโดนีเซียมหัศจรรย์เป็นอย่างมาก คอมเมนต์ต่อมา เมียนมาฟอร์มเด็ดอันดับที่ 89 กระโดดไป 77 เป็นการเปลี่ยนแปลงที่มากที่สุดของทีมฟุตซอล คอมเมนต์ต่อมา ไทยแลนด์จะเข้าสู่ท็อป 10 สักวันหนึ่งนะ คอมเมนต์ต่อมา ฟุตซอลไทยมีความแข็งแกร่งไปจากมากจากแฟนบอลเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมา แล้วออสเตรเลียล่ะทำยังไง คอมเมนต์ต่อมา นั่นไม่ดีสำหรับทางเวียดนาม แม้ว่าเราจะยังเหนือกว่าอินโด แต่ฉันเชื่อว่าเวียดนามจะกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ คอมเมนต์ต่อมาเมียนมายอดเยี่ยมเป็นอย่างมากเลยนะ คอมเมนต์ต่อมา ไทยแลนด์คือท็อป 3 ของเอเชีย เหนือกว่าออสเตรเลียและก็เวียดนาม คอมเมนต์ต่อมา เวียดนามได้เข้าร่วมฟุตซอลโลกมาแล้ว 2 ครั้ง แล้วอินโดล่ะ คอมเมนต์ต่อมา ปีนี้ไทยชนะ 2 ทัวร์นาเมนต์ NSDF ชนะอิหร่าน และก็ AFF แต่อันดับโลกตามตกมาอยู่ที่อันดับที่ 21 ของโลก คอมเมนต์ต่อมา ถึงแม้ไทยจะมีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นมากมาย แต่พวกเขาก็ยังคงความแข็งแกร่งอยู่มากนะ นี่ก็เป็นทางแฟนๆคอมเมนต์มาในครั้งนี้ ก็ถือว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกัน ว่าจะเป็นเช่นไรศึกฟุตซอลของทีมชาติไทย เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ BG 2 อุระวะ 3 เออร์เนสโต ควงจูเยส ติด 11 แข้งยอดเยี่ยม ACL เกมแรกโซนตะวันออก หลังจบเกมการแข่งขันฟุตบอล AFC Champions League 2022 รอบแบ่งกลุ่มนัดแรกในโซนตะวันออกของแต่ละกลุ่มเสร็จสิ้นลงไปแล้ว ทาง AFC ได้ออกมาเผย 11 แข้งยอดเยี่ยมประจำนัดแรกผลปรากฏว่า BG ปทุม ที่นัดแรกไล่ตามตีเสมอเมลเบิร์นซิตี้เป็นต่อ1มีผู้เล่น 2 คนติด 11 ผู้เล่นยอดเยี่ยมในครั้งนี้ โดยเป็น2แนวรับที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมได้แก่ทางเออร์เนสโต บุมพาแบ็กซ้ายของทีมและก็เซนเตอร์หัวใจสำคัญของทีมอย่างทางอันเดสตูเยสถูกรับเลือกให้ติด 11 ผู้เล่นยอดเยี่ยมของการแข่งขันฟุตบอล AFC Champions League 2022 รอบแบ่งกลุ่มนัดแรกในโซนตะวันออก โดยส่วน 11 ผู้เล่นยอดเยี่ยมในครั้งนี้นั้นก็ได้แก่นะฮะผู้รักษาประตู ลีบอมชูจากทางชูมุกฮุนไดมอเตอร์กองหลังก็จะเป็นเออร์เนสโตภูมิพาจากทาง BG ปทุมอันเดสตูเยสจากทาง BG ปทุม จองซองฮยอกจากชุนนำดากอนคาเจนกิสันจากเมลเบิร์นซิตี้ ส่วนกองกลางก็จะเป็นเดวิดโมเบิร์กจากทางอุระวะเรดไดมอนด์ยูสเกะมัตสึโอะจากทางอุระวะเรดไดมอนด์อาตารุเอซากะจากทางอุระวะเรดไดมอนด์และก็บรูโน่ลามาสจากแดกู FC ส่วนกองหน้าก็เป็นเลโอนาร์โดเดชูชาเปเรล่าจากทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสและก็เซกาโคเซโจกิมเดคาวันโจจากแดกู FC ในครั้งนี้เป็นว่างานนี้ทีมจากตัวแทนประเทศไทยก็ติดมา2ถือว่างานนี้ยกนิ้วโป้งให้เลยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ ลำพูนสุดฮอตเลยนะรั้งฝูงไทยลีก2สุโขทัยควงแพร่เฮซะอย่างนั้น หลังจากโกขาวลำพูนวอริเออร์จ่อซิลแชมป์ไทยลีก2หลังบุกชนะยักษ์แสด3-1 ขณะที่ม้านิลมังกรระยอง FC ชนะคัสตอมลาดกระบังไป 2-0 ส่วนสุโขทัย FV ชนะเกษตรศาสตร์ FC ไป 4-1 โดยงานนี้การแข่งขันฟุตบอลไทยลีก2ในฤดูกาล 2021 นะฮะประจำวันที่ 17 เมษายนที่ผ่านมาค้างคาวไฟสุโขทัย FC รองจ่าฝูงก็ไม่พลาดนะผมบุกไปชนะเกษตรศาสตร์ FC ได้ 4-1 โดยเริ่มเกมมาเพียงแค่ 17 นาที ทีมเยือนออกนำไปก่อนจากจังหวะลูกเตะมุมทางฝั่งซ้ายเมื่อศิลาศรีกำปังเปิดเข้าไปบอลไปถึงเสาสองเมลวินเดรูได้มงยัดเข้าไปทำให้ลำพูนวอริเออร์นำไปก่อน 1-0 ต่อมานาที 30 นะผมทีมเยือนอีกครั้งหนีไปเป็น 2-0 จนได้จากจังหวะเตะมุมทางขวาอีกครั้งเมื่อทางศิลาศรีกำปังคนเดิมเปิดบอลเข้าไปกับทางบูกึนยองยืนโล่งๆคนเดียวมงเข้าไปตรงตาข่ายแบบช็อกสุดช็อก ทำให้ทางลำพูนวอริเออร์นำห่างไปเป็น 2-0 ต่อมาลูกที่ 3 นะผมก็จังหวะโต้กลับนะฮะในห่างแค่ 10 นาทีเมื่อสมคิดชำนาญศิลป์ได้กระชากจากกลางสนามเข้าไปเขตโทษของฝั่งตรงข้ามก่อนจะยิงไปติดเซฟกฤษณะกรันกินแต่บอลยันไปเข้าทางชาวสิทธิ์ทรัพย์สกุลผลได้ซ้ำเข้าไปแบบน่าตกใจทำให้ลำพูนวอริเออร์นำห่างไปเป็น 3-0 และก็จบไปด้วยสกอร์นี้ มาต่อกันที่ครึ่งหลังเจ้าถิ่นนั้นไล่ตามตีไข่แตกจนได้เมื่อทางซิมงเจียทำชิ่งกับทางเพชรรัตน์โชติปาละก่อนจะแทงทะลุช่องกับทางเกื้อหนุนจันอัมภัยตัวสำรองที่เพิ่งลงมาหลุดเข้าไปยิงลอดขากิติพัฒน์แสนสุขในด่านทีมเยือนเข้าประตูไป และก็จบเกมด้วยสกอร์นี้ ส่วนผลการแข่งขันคู่อื่นๆนั้นมีดังต่อไปนี้ลำปาง FC แพ้แพร่ยูไนเต็ดไป 0-1 อุดรธานี FC แพ้ลำพูนวอริเออร์เป็น 1-3 ลำพูนวอริเออร์นำไปจากฝูงต่อไประยอง FC ชนะคัสตอมลาดกระบังยูไนเต็ดไป 2-0 ในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ในฤดูกาลหน้านะฮะผมว่าแน่ๆเนี่ยได้เห็นลำพูนวอริเออร์ขึ้นมาสู่ไทยลีก1อย่างแน่นอนในเร็ววันเพราะฉะนั้นต้องรักษาสกอร์เอาไว้แบบนี้กันต่อไปครับ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 18 เมษายน 2565 โดยใช้ผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ